จึงทรงให้ความลุ่มหลงมาครอบงำเขา ให้เขาเชื่อสิ่งที่เท็จ เพื่อคนที่ไม่เชื่อความจริง แต่ได้ยินในการอาธรรมจะได้ถูกพิพากษาลงโทษสิ้นทุกคนขอมอบเวลาให้กับผู้รับใช้ของพระเจ้าเรียนเชิญน้องเฟิร์นที่จะมาแบ่งปันเฝ้าเดี่ยวในเช้าวันนี้เรียนเชิญเลยนะคะ
ขอบคุณพระเจ้าฮาเลลูยา พระเจ้าพระบิดา ขอพระองค์ทรงเทปัญญาของพระองค์ลงมาให้กับเราทุกคน ขอพระองค์ทรงให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ สถิตอยู่กับเรา นำให้เราทุกคนได้มีสติปัญญาในการที่จะเรียนรู้ถึงสิ่งที่พระองค์จะทรงบอกกับเราผ่านพระวจนะคำขององค์พระผู้เป็นเจ้าในเช้าวันนี้ พระบิดาเจ้าค่ะ ขอพระองค์ทรงแตะต้องสัมผัสเรา แตะต้องเปิดใจของเราให้รับเอาสิ่งที่พระองค์ทรงสอนเรา เพราะพระวจนะคำทุกคำทุกตอนนั้นมาจากการดลใจที่มาจากพระเจ้า ฮาเลลูยา ขอพระองค์ทรงเปิดหูของเราให้ได้ยินสิ่งที่แท้สิ่งที่จริง ขอพระองค์ทรงเปิดใจของเรา รับเอาสิ่งที่แท้สิ่งที่จริงเข้ามาฝังในชีวิตของเรา และขอพระองค์ทรงเปิดชีวิตของเราให้ดำเนินชีวิตตามพระวจนะคำขององค์พระผู้เป็นเจ้า เราขอบคุณพระเจ้า อธิษฐาน และในนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน พี่น้องคะ วันนี้เราจะมาเฝ้าเดี่ยวต่อจากเมื่อวานเนาะในพระธรรม2เทสะโลนิกาบทที่2ข้อที่9ถึง12พระธรรมเทสะโลนิกา บทที่2นี้เมื่อวานก็ได้กล่าวเกริ่นแล้วเนาะว่าบทนี้กล่าวถึงคำเตือนที่เข้มงวดสำหรับเปาโลที่ มีต่อคริสตจักรในเทสะโลนิกาณตอนนั้นซึ่งได้รับ ผลกระทบจากการที่ว่าผู้เชื่อบางคนเข้าใจผิดเกี่ยวกับคำสอนของเปาโล เกี่ยวข้องกับการเสด็จมาครั้งที่2ของพระคริสต์นะคะในจดหมายของเปาโลได้เขียนถึงเนื้อหาในบทนี้ว่าเราจะได้ ตระหนักว่าทัศนคติที่ผิดของผู้เชื่อหรือผู้ศรัทธาหรือสาวกในตอนนั้นน่ะไม่เพียงแต่ส่งผลต่อชีวิตส่วนตัวของพวกเขาแต่ยังมี <coughs> การนำความสับสนมาสู่ใครคะ ธรรมิกชนในคริสตจักรนั่นเองนะคะพี่น้องค่ะถ้าเกิดว่าเขาเชื่อผิดเขาก็สอนผิดและนำเอาคนที่ เข้ามารับเชื่อหลงผิดไปด้วยนั่นเองนะคะเพราะเขาจึง อาจารย์เปาโลจึงได้ย้ำแล้วย้ำอีกถึงสิ่งที่ท่านสอน อีกด้วยว่าซึ่งท้ายที่สุดจะนำไปส่งผลถึงสิ่งที่น่าเศร้าสิ่งที่น่ากลัวถึงโทษอย่างไรนั่นเองนะคะ ในพระธรรม <coughs> บทที่2นี้นะคะกล่าวถึง มารร้ายที่ปรากฏในช่วงไหนคะช่วงวันสุดท้ายเนาะพี่น้องเนาะวันสุดท้ายคือวันอะไรมารร้ายเป็นผู้ที่ ปลอมตัวนะคะอย่าลืมว่าใน พระธรรม2เทสะโลนิกาบทที่9บทที่2ข้อที่9ถึง12เนี้ยเราจะเห็นสิ่งที่ มารซาตานหรือ สิ่งการงานของเขาที่ซ่อนเร้นอยู่ในนี้เราจะเห็น เพราะว่าการงานหรือสิ่งที่ซ่อนเร้นอยู่เนี้ยงานของมารซาตานเนี่ยปรากฏในวิวรณ์อยู่แล้วเราจะมาไล่ดูกันเป็นข้อๆไปนะคะ ในข้อที่9นะคะ บทที่2ข้อที่9คนนอกกฎหมายนั้นจะมาโดยการดลบันดาลของซาตาน พร้อมกับอิทธิฤทธิ์ต่างๆและหมายสำคัญและการอัศจรรย์แห่งความเท็จนะคะหมายถึงว่าการมาของผู้คนนอกกฎหมายนั้นจะเกิดขึ้นตามการกระทำของซาตานพร้อมด้วยฤทธิ์อำนาจและ หมายสำคัญและการอัศจรรย์อันเท็จทั้งสิ้น นะคะ การมาของผู้นอกกฎหมาย นั่นคืออะไรคะก็คือ การเคลื่อนไหวของซาตานการเคลื่อนไหวมายังไงคะก็คือมาแบบลับๆแอบซ่อนเนาะ มาแบบลับๆมาแบบแอบซ่อนมาแบบซ่อนเร้นนะคะเป็นไปตามการกระทำของซาตาน มาโดยการดลบันดาลของซาตานนะคะมาโดยการดลบันดาลของซาตานการมาที่นี่ก็คืออย่างที่พูดก็คือมาแบบลับๆมาแบบแอบซ่อนการกระทำตามพลังที่ซาตานมอบให้นั่นเองนะคะ การอิทธิฤทธิ์หรือการอิทธิฤทธิ์ต่างๆหมายสำคัญและการอัศจรรย์แห่งความเท็จนั้นนะแสดงถึงอะไรคะฤทธิ์อำนาจหมายสำคัญและการอัศจรรย์ทุกชนิดนะคะพี่น้องทุกชนิดนะทุกประเภทนะไม่ใช่แค่อย่างใดอย่างหนึ่งซึ่ง สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ มารซาตานมอบหมายไว้ให้กับ ผู้คนหรือคนบาปที่จะ นำเอาสิ่งต่างๆเนี้ยมาสำแดง ให้กับ พี่น้องที่อยู่รอบข้างได้เห็นนะคะอิทธิฤทธิ์หมายถึงอะไรล่ะคะอิทธิฤทธิ์หรือฤทธิ์อำนาจนั่นเองนะคะหน้าที่ที่พิเศษที่แสดงออกมาจากสิ่งที่พระองค์ ได้ทรงกระทำเห็นไหมคะจริงๆแล้วอิทธิฤทธิ์หมายสำคัญและการอัศจรรย์มาจากพระเจ้านะคะแต่ว่ามารซาตานลอกเลียนแบบพระเจ้าลอกเลียนแบบพระเยซูคริสต์โดยการนำเอาอิทธิฤทธิ์หมายสำคัญและการอัศจรรย์ มาแต่เป็นอิทธิฤทธิ์หมายสำคัญและการอัศจรรย์ที่เท็จนะคะพี่น้องค่ะข้อนี้พี่น้อง แยกแยะนะคะว่า เราจะแยกแยะยังไงว่ามาจากพระเจ้าหรือมาจาก <coughs> ซาตานนะคะ มาจากพระเจ้าหรือมาจากซาตานเพราะว่าอิทธิที่มารซาตานทำเนี่ยมันจะเป็นเท็จเท็จเนี่ยไม่ได้หมายถึงว่าสิ่งที่ทำนั้นไม่จริงนะคะ เช่นเวทมนต์นะคะเวทมนต์ต่างๆนานาที่เราเห็นอยู่ในยุคปัจจุบันนี้ก็ยังมีอยู่นะคะแต่แหล่งที่มาไม่ได้มาจากพระเจ้าที่แท้จริงนั่นเองเพราะว่ามันมาจากซาตานนะคะมาจากซาตานซาตาน <coughs> คือสิ่งที่มันทำ ไม่สามารถนำมาซึ่งผลลัพธ์ที่แท้จริงและเป็นประโยชน์ต่อผู้คนได้ สิ่งที่มารซาตานทำนะคะมันไม่สามารถนำมาเป็นผลประโยชน์ให้กับผู้คนได้แต่มันสามารถนำความพินาศมาให้กับผู้คน เพราะว่าเกิดจากการที่ว่ามันหลอกลวงมันล่อลวง และมันปิดหูปิดตาของผู้คนให้ ไม่รับความจริงแต่รับเอาความไม่แท้มาสู่ชีวิตของเขาและผลที่ตามมาก็คือการลงโทษและพินาศนั่นเองนะคะพี่น้องค่ะ ข้อนี้เราเรียนรู้ถึงว่าพลังฤทธิ์อำนาจหมายถึงการอัศจรรย์ ออกมาจากพระเจ้า <coughs> หรือซาตานก็ได้นะคะพลังฤทธิ์อำนาจหมายสำคัญและการอัศจรรย์ออกมาจากพระเจ้าหรือซาตานก็ได้ปัญหาที่เราจะเรียนรู้ก็คือซาตานชอบปลอมตัวเป็นทูตสวรรค์แห่งความสว่าง พี่น้องคะซาตานชอบปลอมตัวเป็นทูตสวรรค์แห่งความสว่างเพื่อทำให้ผู้คนเข้าใจผิดคิดว่าพลังอำนาจนะคะพลังอำนาจหรือฤทธิ์ หรืออิทธิฤทธิ์หมายสำคัญและการอัศจรรย์เหล่านั้นมาจากพระเจ้า ดังนั้น นะคะคริสเตียนจึงต้องระมัดระวังไม่ให้ถูกหลอกลวงด้วยปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติต่างๆเหล่านี้นะคะ และขบวนการ คาริสมาในศาสนาคริสต์นะคะชอบดึงดูดผู้คนโดยการแสดงปาฏิหาริย์หมายสำคัญและการอัศจรรย์ต่างๆหมายถึง สิ่งแปลกปลอมนะคะสิ่งที่แปลกใจคือคริสเตียนจำนวนมากหันมาปฏิบัติตามสิ่งเหล่านี้ พี่น้องคะถ้าเรามีความเชื่อที่ไม่มั่นคงเราไม่ได้ตั้งมั่นอยู่ในรากฐาน พระเยซูคริสต์เราสามารถที่จะถูกดึงเราสามารถที่จะถูกจูงใจโดยง่ายโดยการที่ว่าเขานำเอาสิ่งแปลกปลอมก็คือการอัศจรรย์การทำหมายสำคัญและการทำปาฏิหาริย์ต่างๆดังศาสนาเท็จเนาะที่กำลังดึงดูดคนบางคนมาในคราบของ <coughs> ผู้สอนนะคะมาในคราบของผู้เทศนามาในคราบของผู้ฟื้นฟูนะคะสิ่งเหล่านี้จะแอบแฝงมาเพราะว่ามันเป็นงานของซาตานที่มอบหมายให้กับเขาได้ทำนะคะสถานการณ์ที่น่าจะเป็นห่วง <coughs> เมื่อคนบาปนะคะนำมาเปิดเผยก็คือคริสเตียนจำนวนนับไม่ถ้วนจะละทิ้งพระเจ้านั่นเองนะคะคริสเตียนจำนวนมากนับไม่ถ้วนจะละทิ้งพระเจ้านะคะ เพราะว่าอิทธิฤทธิ์หมายสำคัญและการอัศจรรย์ ที่ถูกต้องที่บันทึกไว้ในพระคัมภีร์ล้วนเกิดขึ้นตามธรรมชาติแต่ไม่เคยมีการจัดแสดงว่า ข่าว ล่วงหน้าว่าเพื่อจะดึงดูดผู้คนให้มาชอบมาชื่นชมยินดีนะคะแต่มารซาตานทำทุกรูปแบบในการที่จะดึงเอาผู้คนนะคะดังนั้นการเรียกร้องให้ดำเนินการใดๆโดยใช้อิทธิฤทธิ์หมายสำคัญและการอัศจรรย์โดยไม่คำนึงถึงจุดประสงค์ นะคะจุดประสงค์ว่าจะชอบธรรมหรือไม่ชอบธรรมนั่นคือสิ่งที่เรา กำลังเลือกที่จะเดินผิดหรือจะเดินถูกกำลังเลือกที่จะไปกับมารซาตานหรือจะ ไปกับพระเจ้านั่นเองนะคะและข้อที่10นะคะ และอุบายอธรรมต่างๆสำหรับคนเหล่านั้นที่จะต้องพินาศเพราะเขาทั้งหลายไม่ได้รับความจริงเพื่อจะรอดได้นั้น หมายถึงว่า มีการหลอกลวง การอาธรรมทุกประเภทในหมู่คนเหล่านั้นที่กำลังพินาศเพราะว่าพวกเขาไม่ได้รับความรักแห่งความจริงนะคะ เพื่อพวกเขาจะได้รอด พวกเขาไม่ได้รับความรักแห่งความจริงเพื่อพวกเขาจะได้รอดนะคะ สำหรับคนเหล่านั้นที่จะต้องพินาศหมายถึงคนที่ไม่สามารถรับ ความจริงและไม่รับความรอดนะคะ เพราะข้อนี้เราย้อนกลับไปดูในข้อที่9ได้ว่า พวกเขาเหล่านั้นคือพวกไหนก็คือมนุษย์บาปนั่นเองนะคะเขากระทำอะไรกระทำในข้อ10นะคะเมื่อวานที่เราพูดถึง นะคะอุบายอาธรรมต่างๆก็คือการทำด้วยอุบายแห่งความไม่ชอบธรรมก็คือการหลอกลวงการล่อลวงต่างๆในทุกรูปแบบนะคะทุกประเภททุกรูปแบบนะคะ เขาล่อลวง และจูงใจให้ กระทำผิดนะคะวิธีการของเขาก็คือเขาจะทำทุกวิถีทางทุกรูปแบบในการที่จะล่อลวงและจูงใจนั่นเองเพราะว่าพวกเขาไม่ได้รับความจริง เพื่อจะได้รอดเพราะว่าพวกเขาไม่ได้รับความรักแห่งความจริงเพื่อเขาจะรอดเพราะว่าพวกเขา เชื่อ ในโลกนะคะเชื่อในโลกแต่ไม่ได้เชื่อในพระเจ้าไม่ได้เชื่อในความจริง พวกเขาปฏิเสธที่จะรับเอาความจริงนะคะพวกเขาไม่ต้องการที่จะรับความรอดไม่ได้รับความรักแห่งความจริงนะคะของพระเจ้าข้อนี้เราเรียนรู้ว่าการต้อนรับหนทางแห่งความจริงและยอมรับความจริงของพระกิตติคุณคือหนทางเดียวสำหรับมนุษย์ที่จะได้รับความรอดนะคะ การต้อนรับหนทางแห่งความจริงและยอมรับความจริงของพระกิตติคุณคือหนทางเดียวสำหรับมนุษย์ที่จะได้รับความรอดนั่นเองนะคะพี่น้องคะ สิ่งที่เราเรียนรู้ก็คือเราต้องเรียนรู้ว่าพระกิตติคุณและความจริง คือพระเจ้าที่มาจากพระเจ้าถ้าเราไม่รับความจริงเราก็จะแสวงหาความเท็จ เนาะถ้าเราไม่รับความจริงเราก็จะแสวงหาความเท็จเพราะว่าพระเจ้าทรงเป็นความจริงเมื่อผู้คนได้รับความจริงและรักความจริงแล้ว พวกเขาก็จะรับ พระองค์และรักพระองค์ดังนั้นพวกเขาจึงมีความชอบธรรมและบริสุทธิ์ นะคะพวกเขาจึงมีความชอบธรรมและบริสุทธิ์ของความจริงซึ่งหมายความว่าพวกเขาได้รับความรอดนะคะพี่น้องค่ะ รักความจริงรักความจริงรักพระเยซูรักพระเจ้า รักพระเยซูและรักพระเจ้าสิ่งที่เราเรียนรู้ในข้อนี้ก็คือประมาณนี้นะคะและเรามาดูข้อที่11นะคะเพราะเหตุนี้พระเจ้าจึงมอบให้ พระเจ้าจึงทรงให้ความลุ่มหลงมาครอบงำเขาให้เชื่อสิ่งที่เท็จ หมายถึงว่าเพราะเหตุนี้พระเจ้าจึงทรง ส่งความ ลวงอันร้ายแรงมาให้พวกเขาเชื่อสิ่งที่เป็นเท็จนะคะเพราะเหตุนี้พระเจ้าจึงส่งความลุ่มหลงมาครอบงำเขาหมายถึงว่าพระเจ้าส่งความลุ่มหลงมาให้เขาประทานจิตใจที่เสื่อมทรามให้เขาเหล่านั้น การที่พวกเขาจงใจปฏิเสธความจริงนะคะ ปฏิเสธความจริงในความจริงยังไงคะความจริงในข้อ10ที่ผ่านมาที่เรารู้เนาะจิตใจที่เสื่อมทรามก็คือจะมีพลังที่ทำงานอยู่ในตัวของผู้คนที่มีจิตใจที่เสื่อมทรามสิ่งนี้ไม่ใช่ของขวัญหรือไม่ใช่สิ่งที่พระเจ้าประทานให้แต่เป็นการตอบสนองแบบเฉยเมยจากพระเจ้า เมื่อมนุษย์จงใจปฏิเสธความจริงของพระเจ้าพระเจ้าทรงยอมให้เขาแสวงหาความเท็จนะคะ อย่าลืมนะคะพี่น้องถ้าเราเลือกที่จะเชื่อซาตานพระเจ้าจะประทานจิตใจที่เฉยเมยต่อเรานะคะพระเจ้าจะตอบสนองจิตใจที่เฉยเมยต่อผู้คนที่เลือกเอาความเท็จนะคะแล้วพระองค์ก็จะทรงยอมให้เขาแสวงหาความเท็จในพวกเขาให้พวกเขาเชื่อสิ่งที่เท็จให้พวกเขาเชื่อคำโกหกให้พวกเขาลุ่มหลงในการหลอกลวงนะคะให้พวกเขาหมดกำลังที่จะ เดินตาม ทางที่ถูกแต่เดินในทางความมืดนะคะพวกเขาผู้เชื่อ ผู้คนไม่เชื่อความจริงพวกเขาจะหันไปหาและเชื่อในคำโกหกนั่นเองนะคะข้อนี้เราเรียนรู้ว่าผู้ใดตั้งใจปิดใจและปฏิเสธที่จะยอมรับแสงสว่างแห่งความจริง นะคะผู้ใด ตั้งใจปิดใจและปฏิเสธที่จะยอมรับแสงสว่างแห่งความจริงเราดูได้จากข้อ10นะคะไม่ได้รับ ความรัก ความจริงเพื่อจะรอดนั่นเองนะคะในที่สุดก็จะตกอยู่ในความผิดพลาดและจมลึกลงเรื่อยๆนะคะเมื่อใจของคนผิด ทุกอย่างก็ผิดไปด้วยหากใครเชื่อในสิ่งที่ผิดแล้วการไม่เชื่อก็เป็นเรื่องผิดเพราะฉะนั้นเท่ากับว่าเขาเชื่อในเรื่องโกหกและไม่เชื่อในความจริงนะคะ พระเจ้าทรง ควบคุมทุกสิ่งในจักรวาลพี่น้องคะพระเจ้าทรงควบคุมทุกสิ่งในจักรวาลเมื่อมนุษย์ดื้อรั้นและปฏิเสธที่จะยอมรับพระคุณของพระเจ้า เขาจะรับการตอบแทนที่ชอบธรรมของพระเจ้าอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เขามักจะยิน คนเรามักจะได้ยินคนพูดว่าฉันไม่เชื่อในอะไรเลยฉันไม่เชื่อในอะไรเลยแล้วจริงๆพวกเขาก็ไม่เชื่อในสิ่งใดเลยแต่พวกเขาเชื่อความจริงพวกเขาไม่ได้เชื่อความจริงแต่กลับเชื่อในเรื่องโกหกนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราเรียนรู้ในข้อนี้ก็คือ ถ้าเราปิดใจและปฏิเสธที่จะยอมรับ แสงสว่าง แห่งความจริง เราก็จะตกอยู่ในความผิดพลาดและจมลึกลงเรื่อยๆนั่นเองนะคะพี่น้องคะเรามาดูข้อที่12นะคะเพื่อคนที่ไม่เชื่อความจริงแต่ยินดีในการอาธรรมจะได้ถูกพิพากษาและลงโทษสิ้นทุกคน หมายความว่ายังไงคะ เพื่อว่าคนทั้งหลายที่ไม่เชื่อความจริงแต่ยินดีในการไม่ชอบธรรมจะได้ถูกพิพากษาลงโทษนั่นเองนะคะคนที่ไม่เชื่อความจริงแต่ยินดีในความชอบธรรมคือการไม่เชื่อความจริงเป็นสิ่งที่ตรงข้ามกับการเชื่อคำโกหกนะคะการเชื่อเรื่องโกหกไม่ใช่เชื่อความจริง การรักความไม่ชอบธรรม ผลที่ตามมาจากการไม่เชื่อความจริงคือ ผู้คนจะรับเอาความเท็จมาเป็นความจริงพวกเขาจะรักความไม่ชอบธรรมโดยธรรมชาตินั่นเองนะคะ ก็ผลที่สุดท้ายก็คือจะถูกพิพากษาและลงโทษสิ้นทุกคนนะคะไม่เว้นสักคนถูกตัดสินลงโทษ หมายถึงว่าพวกเขาจะถูกตัดสิน จากการที่เขาเชื่อผิดๆส่งผลให้เกิดการตัดสิน ของพระเจ้าคือการพิพากษาลงโทษ ในข้อนี้เราเรียนรู้ว่าผู้เชื่อรักสิ่งที่ดีผู้ที่ไม่เชื่อในความรักผู้ที่ไม่เชื่อในความจริงก็รักสิ่งที่ไม่ชอบธรรมนะคะผู้เชื่อรักสิ่งที่ดีผู้ที่ไม่เชื่อในความจริงก็รักสิ่งที่ไม่ชอบธรรม นะคะ บุคคลใดก็ตามทรงเลือก สิ่งใดสิ่งนั้นก็จะเป็นผลที่ตามมาสำหรับเขานะคะก็เป็นสิ่งที่ พระเจ้าทรงบอกว่าการเสด็จมาของพระคริสต์คือ ครั้งสุดท้ายสำหรับ การได้รับความรอดจากปากนะคะทรงเลือกให้เราได้รับความรอดแต่ถ้าเราเลือกผิดเราก็จะลงไปสู่ความพินาศนะคะพี่น้องคะแต่สำหรับผู้ที่ปฏิเสธความจริงและการมาของพระคริสต์อาจจะเป็นช่วงเวลาของการพิพากษาและการประณามและท้ายสุดคือการทำลายล้างและความพินาศนั่นเองนะพี่น้องคะ พระธรรมบทนี้ได้สอนเราถึงว่า กิจกรรมของมารซาตานที่จะปรากฏในวันสุดท้ายซึ่งสอดคล้องกับกิจกรรมของผู้เผยพระวจนะในผู้เผยพระวจนะเท็จใน ที่ปรากฏในวิวรณ์เมื่อพระเจ้าทรงเป็นผู้ พระเจ้าผู้ เมื่อพระองค์ผู้เป็นพระเจ้าจะเสด็จมาอีกครั้งมนุษย์ก็กระทำผิดนะคะมนุษย์ก็มามนุษย์ผู้กระทำผิดก็จะเสด็จมาด้วยเช่นกันนะคะเพราะว่าอะไรคะเพราะว่าเขาได้รับมอบหมายจากมารซาตานให้ลอกเลียนแบบพระเยซูคริสต์ ในทุกอย่างนะคะเพื่อที่ว่ามนุษย์ คน ก็คือผู้ไร้กฎหมายอ่ะ ลอกเลียนแบบพระคริสต์เขาทำทุกอย่างโดยอาศัยพลังอำนาจของซาตานเหมือนอย่างที่พระคริสต์กระทำโดยอาศัยพลังอำนาจของพระเจ้าพระบิดานะคะ ก็ทำทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นอิทธิฤทธิ์การอัศจรรย์และหมายสำคัญทุกอย่างเหมือนพระเยซูคริสต์ นะคะ เขา เลียนแบบและล่อลวงให้ผู้คนมาเชื่อ ในอิทธิฤทธิ์หมายสำคัญและการอัศจรรย์ทุกอย่างแต่แปลว่าของเขาเป็นเท็จนะคะของพระเยซูคริสต์นะเป็นแท้ เราต้องเป็นผู้ที่แยกแยะเราต้องรับเอาทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามาในชีวิตของเราเพราะว่าปาฏิหาริย์เหล่านี้คือของแท้หรือของเทียมเราต้องรู้จักแยกแยะเพราะว่า ที่มาและจุดประสงค์ของปาฏิหาริย์เหล่านั้นมาจากไหนที่มานะคะที่มาและจุดประสงค์นะคะของ การอิทธิฤทธิ์การและหมายสำคัญและ การอัศจรรย์นั้นมาจากที่ไหนนะคะมาจาก แหล่งของเขามาจากที่ สิ่งที่พระองค์ทรงสอนเราในเช้าวันนี้นะคะเราสรุปได้เฝ้าเดี่ยวเช่นนี้คือหัวข้อคือ การงานของซาตานที่ซ่อนเร้นไว้นำความพินาศมาสู่ผู้คนนะคะ การงานของซาตานที่ซ่อนเร้นไว้นำความพินาศมาสู่ผู้คนนะคะ L1 ข้อที่1นะคะ ลอกเลียนแบบพระคริสต์โดยการทำการอิทธิฤทธิ์หมายสำคัญและการอัศจรรย์นะคะ L1 ข้อที่2นะคะลอกเลียนแบบพระคริสต์โดยการหลอกลวง ลอกเลียนแบบพระคริสต์โดยการเชื่อในคำหลอกลวง ผู้คนด้วยคำสอนเท็จนะคะ L1 ข้อที่3ก็คือโดยการจูงใจให้เชื่อในคำโกหก L1 ข้อที่4ก็คือโดยการยินดีในความไม่ชอบธรรมนะคะโดยการยินดีในความไม่ชอบธรรมนะคะ พี่น้องคะแถมนะคะแถมให้เรา ใน L2 และ L3 ในเช้าวันนี้ด้วยนะคะ L2 ข้อที่1ก็คือ เชื่อในอิทธิฤทธิ์หมายสำคัญและการอัศจรรย์โดยไม่แยกแยะว่ามาจาก ซาตานหรือมาจากพระเจ้านะคะ L2 ข้อที่2ก็คือลุ่มหลงในคำหลอกลวงคำโกหกเพราะ ไม่รักความรักแห่งความจริงและไม่เชื่อในความจริง L2 ข้อที่3คือเชื่อในคำโกหกเพราะไม่พัฒนาจิตใจให้ถูกต้องนะคะ L2 ข้อที่4ไม่เชื่อความจริงเพราะมีความรักต่อความไม่ชอบธรรมนั่นเองนะคะและ L3 นะคะสิ่งที่พระเจ้าทรงตรัสได้ให้เราแก้ไขคือแก้ไขยังไงคะเราควรที่จะปลูกฝังความเข้าใจและวิสัยทัศน์ทางจิตวิญญาณ นะคะควรที่จะดำเนินชีวิตตามพระวจนะของพระเจ้าและควรที่จะสวมชุดเกราะป้องกัน ของพระเจ้าทั้งชุดเพื่อป้องกันพลังอำนาจของซาตานอย่าลืมนะคะพี่น้องพระเจ้าทรงเตือนเราถึงนะคะถึงผลและจุดจบจากการงานของซาตานคือ ความพินาศนะคะคือความพินาศผู้ที่ติดตามและกระทำตาม มารซาตาน ก็จะถูกตัดสินลงโทษ นำไปสู่ความพินาศนั่นเองนะคะเช้าวันนี้พระวจนะคำของพระเจ้าที่เราเฝ้าเดี่ยวร่วมกันพี่น้องเอากลับไปใคร่ครวญดูอีกครั้งหนึ่งนะคะขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องค่ะ
อาเมนขอบคุณพระเจ้าสำหรับน้องเปิร์นที่นำเราแบ่งปันพระวจนะคำของพระเจ้าในเช้าวันนี้การงานของซาตานนำความพินาศมาสู่เรานะคะ เราจะไม่เชื่อในสิ่งที่เท็จแต่เราจะเชื่อความจริงคือพระวจนะของพระเจ้านะคะขอบคุณพระเจ้าช่วงเวลาสุดท้ายนี้ขอเรียนเชิญท่านอาจารย์สวัยนะคะที่จะอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าและอธิษฐานอวยพรพี่น้องในวันนี้ขอเรียนเชิญเลยนะคะ
ครับขอบคุณพระเจ้าพี่น้องครับขอบคุณพระเจ้าอย่างยิ่งเลย สำหรับการเฝ้าเดี่ยววันนี้นะ2 วันที่ผ่านมาเรา พึงที่สังเกตว่า สิ่งใดที่มาจากพระเจ้าการอิทธิฤทธิ์ใดที่ไม่ได้มาจากพระเจ้าและสิ่งใดที่มาจากพระเจ้าพี่น้องครับ ผมเคย ให้แนวคิดพี่น้องของเรานะครับ สิ่งที่มาจากพระเจ้านะครับคือเราพึ่งพาฤทธิเดช พึ่งพา งานที่พระเยซูคริสต์ทำ บนไม้กางเขนนะครับ 100% เชื่อพึ่งงานที่พระองค์ทรงทำเพื่อเราสำเร็จเพื่อเราแล้ว 100% นะครับแต่ ซาตานนะครับ มันพยายามลิดเครดิตว่า สิ่งนี้คุณยังไม่เพียงพอคุณต้องทำคุณต้องพยายามยิ่งยิ่งขึ้นคุณต้อง คือแทนที่จะพึ่งพาฤทธิเดชพึ่งพระคุณของพระเจ้ากลับกลายเป็น พึ่งพาอาศัยตัวเองนะครับขอเราสังเกตตรงนี้นะครับบางทีเหมือนกับว่า บางทีดูเหมือนกับว่ามันใกล้ชิดใกล้เคียงนะครับแต่เราพยายามแยกให้ออกนะครับโอเคให้เราสงบใจนะครับ พระเจ้าบิดาขอบคุณพระองค์สำหรับพระวจนะคำของพระองค์ และเช้าปลุกรุ่งอรุณนี้ที่เราได้อยู่เฉพาะพระของพระองค์ร่วมกันพระองค์เจ้าข้าพระเจ้าขอบคุณพระองค์การนมัสการที่ทำให้เราใกล้ชิดพระองค์ และรับสิ่งที่เป็นของพระองค์เข้ามาสู่ชีวิตของเราอย่างครบบริบูรณ์และขอบคุณพระเจ้าสำหรับคำอธิษฐานพระเจ้าข้าของพี่น้องทุกคนที่เป็นตัวแทนของคริสตจักรที่เราอธิษฐานเพื่อพระนามของพระองค์เพื่อคริสตจักร พระองค์เจ้าข้าพระองค์ทรงสดับตรับฟังและให้สำเร็จแล้วและขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระคำของพระองค์ในวันนี้พระองค์เจ้าข้าที่ย้ำเตือนเราและเปลี่ยนแปลงความคิดของเราเพื่อเราจะมั่นคงอยู่ในองค์พระผู้เป็นเจ้าจะไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่จะแย่งชิงจากชีวิตเราไปจากพระองค์ได้พระองค์เจ้าข้าขอ พระองค์ทรงสถิตอยู่ท่ามกลางเราอย่างเต็มขนาดให้วิญญาณแห่งการวินิจฉัย วิญญาณแห่งความรู้วิญญาณแห่งความเข้าใจและอานุภาพขององค์พระผู้เป็นเจ้าที่คุ้มครองเราปกป้องเรารักษาเราให้ยืนอยู่เฉพาะพระสิริของพระองค์ไม่ให้เราล้มลงแต่มั่นคงอยู่ในพระองค์ตลอดไปในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านครับ
อาเมน พระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านค่ะ
เมน เจ้าอวยพรค่ะ
อา
พี่น้องทุกท่านค่ะ
เมนเจ้าอวยพรค่ะ เจ้าเสริม
อาเมน
เจ้าอวยพรค่ะพี่น้องเอากลับไป
กำลังใหม่ทุกเวลาทุก
พระเจ้าอวยพร
ขัดเกลานะคะ
วัน
บางครั้งเราก็
เจ้า พระเจ้า